อ่า
คือคือเขาเคยเห็นต้นเนี้ยตอนโทรมๆนะ
ครับ
อืมแล้วมาเห็นอีกทีมันมันอีกแบบหนึ่งเลย
มันอีกแบบหนึ่งแล้วมันมันมันฟื้นเกือบเกือบทั้งสวนแล้วเกือบทั้งหมดแล้ว
อ๋อครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับอยากถามอะไรหน่อยครับ
ครับเชิญเลย
อ่าไอ้วัคซีนนี่ถ้าถ้าซื้อเป็นกล่องมันมันมีกี่ขวดเหรอพี่ยักษ์
กล่องหนึ่งมันมียี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โอ้นั่งคุยกับเพื่อนอยู่เนี่ยว่าจะถามว่าจะสั่งเป็นลังว่าเอ่อตกลังหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับสองหมื่นสี่ร้อย
คือทั้งทั้งเขียวทั้งแดง
ใช่ทั้งหมดก็สี่สิบแปดอะเขียวยี่สิบสี่แดงยี่สิบสี่
อ๋อ ก็ตกตก
แปดร้อยห้าสิบบาทถูก
ตก อ๋อตกตกตกชุดหนึ่งแปดร้อยห้าสิบถ้าสั่งเป็นลังนะ
ใช่ ใช่ครับ
เออเนี่ยมานั่งคุยกับเพื่อนพอดีเพื่อนก็ผมแนะนำไปก็จะทดลองใช้แต่ต้องลงไปเอาที่โฮมเซ็นเตอร์ถึงว่าลองโทรคุยดูถ้าไม่นั้นจะสั่งรวมกันเป็นลัง
อ๋อ อืม
แล้วค่อยมาแบ่งกัน
อืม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 
น่าจะถูกกว่าตกแปดร้อยแปดร้อยตกชุดหนึ่งแปดร้อยเท่าไหร่นะครับ
เกิดประหยัดไปร้อยยี่สิบบาทชุดหนึ่งอ่ะ
ประหยัดไปอีกร้อยยี่สิบเหลือแปดร้อยห้าสิบ
<laughs> ใช่
ครับพอดีเพื่อนก็มาดูในสวนเห็นว่ามันเรียนมันฟื้นขึ้นมาเพื่อนจะใช้ลองทดลองใช้ดู
อ่า อ๋อเห็นของเรา
ครับ
ตอนแรกเขาเห็นยังไง
ก็เรื่องของผมมันมันโทรมแล้วอ่ะ
อืม
มันโทรม พอใช้อยู่ประมาณสักสักปีได้แล้วผมใช้มา
อืม
มาหลายแล้วนะใช้มาปีปีกว่าแล้ว
ครับ ครับ
ก็ดีมันมันมันดีขึ้นดีขึ้นแล้วเพื่อนมาถามว่าใช้อะไรบอกไม่ เนี่ยไอ้วัคซีนเนี่ยแต่ไม่กล้าบอกพูดกับใครแล้ว
<laughs> อ๋อ
<laughs> อ่า
คือคือเขาเคยเห็นต้นเนี้ยตอนโทรมๆนะ
ครับ
อืมแล้วมาเห็นอีกทีมันมันอีกแบบหนึ่งเลย
มันอีกแบบหนึ่งแล้วมันมันมันฟื้นเกือบเกือบทั้งสวนแล้วเกือบทั้งหมดแล้ว
อ๋ออืม
ก็ไม่ได้ใช้อะไรใช้แต่ตัวนี้มาของอื่นคุยไว้หมดแล้ว
อืมอืมอืมอย่างว่าเนาะไอ้ละก็ไม่กล้า ไม่กล้าแนะนำคนเนาะ
เออยังก่อนยังก่อนเราของเราเดี๋ยวให้มันดีขึ้นก่อนพอดี <laughs> อืม
อืม ใช่ แน่นี่นี่เพื่อนมาเห็นเองใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าอ่าได้ได้เอาละก็ ต้องใช้อ่ะมันถึงจะรู้ไม่ไม่ใช้ไม่รู้หรอก
ครับครับนั่นแหละเออบอกเพื่อนแบบนั้นนะบอกทดลองใช้ดูแล้วก็จะรู้แล้วเราไปใช้แล้ว
อืมอืมเอาถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมดู
อืม
ดูจัดส่งให้นะคิด
อ่าครับ
คิดนี้นะนี่คิดพิเศษให้เลย
ครับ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 
อ่า อ่าเป็นของขวัญ สำหรับปีนี้นะครับ
อ่าครับครับครับขอบคุณมาก
<laughs> ได้ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
อ่า อ่าตกสองหมื่นเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยบาท
สองหมื่นกับสี่ร้อยอ่าครับครับครับเดี๋ยวผมค่อยมาจัดสรรปันส่วนให้เพื่อนไปบ้างผมก็ไว้ใจบ้าง
ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับครับครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ